เอาละมาถึงแล้ว <laughs> ไอ้ปุ่มเนี่ยไม่มีก็คงจะดีเหมือนกันนะนะ นี่ลบซะเลย แล้วก็ไปหาทำวีรกรรม
เออช่วงนี้เงาเงาจังเลยนะเนี่ยรู้สึกฮะใครสะกิดวะเนี่ย
นี่ลบออกให้หมดเลย
เออไอ้มันมันได้ไงอ่ะเอออะไรวะเนี่ยงงสองครั้งละเฮ้ยอ่ะแล้วที่ทำ quest ไปไหนเอองงสามครั้งแล้วเนี่ย
ทำไมมันต่อยากจังเลยเนี่ยปะโถเว้ย
โอ้ดูนี่เพื่อน
ฮะ โอ้โหนี่มันอะไรอะยางลบเหรอฮะเอา
เจ๋งแจ๋ว
เอาเดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวหายใหม่นะ
<laughs>
สีส้มช่วยฉันด้วยไอ้สีเงินลบฉันนะ
เฮ้ย
ฮะสีน้ำเงินแกล้งนายเหรอหยุดเลยนะสีน้ำเงินทำไมของนายนะฮะ
หา นี่นายก็อยากรบกับเขากันแหละเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยว
สีส้มไม่นะ
<laughs> ไปละ
โอ้ย
เฮ้ลงท่อดีกว่าย่า
แย่ละเอาไงต่อเลยทีเนี้ยโถ่ฮะเอาเอาเอาฉันได้ร่างใหม่เฮ้ยแกสีน้ำเงินแกต้องโดนคืนแน่แกต้องโดนฉันนี่แหละฮะยางลบลบลองดูสิอ้าวอย่างนี้ก็สวยสิ <laughs> ไล่ลบไปหมดเลยไม่เหลือสักอันแกแกสีน้ำเงินบังอาจนักนะ
และแล้วเขาก็ทำการลบท่อทั้งหมดในยาน
เอาละขึ้นไปเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่าปวดขี้จะตายไปแล้วฮะเออเดี๋ยวก่อน
และหลังจากนั้นเขาก็ขี้หักในตายในท่อนะ